รีวิวที่พักภูทับเบิกงบ 2,000 วันนี้หมูจะพาคุณไปปล่อยใจกับธรรมชาติท่ามกลางป่าเขาหมูกระทะอุ่นๆท่ามกลางบรรยากาศที่โอบล้อมด้วยทะเลหมอกและสัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติกท่ามกลางวิวเมืองเพชรบูรณ์ในยามค่ำคืนแล้ววันนี้เราอยู่กันที่หลงเขาแคมป์ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะที่นี่จะอยู่ฝั่งเดียวกับผาหัวสิงขึ้นมาทางเดียวกันเลยนะคะแล้วให้คุณเลี้ยวขวาขึ้นมาเรื่อยๆคุณก็จะเจอกับที่พักหลงเขาแคมป์และที่หมูเลือกพักวันนี้เป็นแบบเต็นท์โดมขาวอยู่หลังแรกเลยค่ะไปดูพร้อมๆกันเลยเป็นเต็นท์โดมแบบนี้แต่มีห้องน้ำในตัวนะคะห้องสีดำติดบันไดตรงนี้เลยต้องไปแย่งกับใครมีกุญแจล็อกให้อย่างดีเลยค่ะและบริเวณหน้าเต็นท์โดมตรงนี้จะมีระเบียงให้เราสามารถถ่ายรูปเสพบรรยากาศได้ฟินๆกันไปเลยที่ด้านมุมจะมีหลังคาให้ด้วยสำหรับนั่งกินหมูกระทะและเสพบรรยากาศชิลๆเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมานั่งเล่นตรงนี้กันค่ะตอนแรกที่ก้าวขึ้นบันไดมาฝั่งขวาจะเป็นห้องน้ำและด้านหน้าจะเป็นเต็นท์กระจกภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีน้ำอุ่นให้ด้วยไม่ต้องกลัวหนาวนะภายในห้องก็จะประมาณนี้เลยค่ะมีอุปกรณ์ให้ครบครันเลยแอบกระซิบนิดหนึ่งว่าตอนกลางคืนกับช่วงเช้าเนี่ยอากาศเย็นมากพื้นก็เย็นสุดๆไปเลยค่ะเพราะความที่เป็นกระเบื้องแนะนำว่าให้พกรองเท้าใส่ในบ้านมาหรือถุงเท้าด้วยก็จะดีมากค่ะวันนี้เป็นวันที่
วัน หมู และ แล้ว ค่ะ ขับ เห็น ไม่ ค่ะ ที่ เดี๋ยว ตอน ภาย นะ แอบ ค่ะ ค่ะ
20 กันยายน 2566 ฝนยังตกอยู่บ้างเล็กน้อยและนี่คือหมูกระทะชุดละ 500 หลังฝนหยุดตกค่ะหรือคุณจะสั่งเป็นอาหารอย่างอื่นก็ได้นะคะมีให้เลือกเหมือนกันแล้วแต่ชอบเลยวันนี้หมูจะเลือกเป็นหมูกระทะค่ะเพราะว่ามันเข้ากับบรรยากาศตอนนี้สุดๆไปเลยและนี่คือวิวที่ได้จากหน้าที่พักตอนที่ทานหมูกระทะวันนี้ค่ะ
ค่ะ ส่วน และ ทานหมูกระทะไปชมทะเลหมอกพระอาทิตย์ตกดิน
เมื่อฟ้ามืดที่ด้านข้างเราก็จะได้เห็นบรรยากาศวิวเมืองเพชรบูรณ์แบบนี้เลยแสงไฟระยิบระยับจับตาโรแมนติกมากๆเช้ามาก็จะได้ชมบรรยากาศทะเลหมอกเสียงป่าเสียงนกร้องพร้อมกับทานอาหารที่ทางลงเขาแคมป์เขาจัดไว้ให้เช้านี้อากาศดีฝนไม่ตกแล้วค่ะสดชื่นมากๆเลยไปเสพบรรยากาศชาร์จพลังก่อนแล้วกันนะคะแล้วค่อยออกเดินทางต่อกัน
ค่ะ เช้า พร้อม เช้า ขอ